แม่คะสงกรานต์ปีนี้แม่จะทำบุญหรือว่ามีอะไรให้น้องไหมอะคะ
ก็ ปกติค่ะ ก็ใส่บาตรแล้วก็ทำบุญที่วัดเล็ก ๆ เหมือนเดิม
อืมคือ
เหมือนทุกวันไม่มีอะไรพิเศษ
อืมไม่ได้มีการทำบุญใหญ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะยังค่ะ เพราะว่ายายบอกว่ารอให้ครบ3 ปีก่อน กลัวน้องไม่ได้บุญที่เราทำไป
อืม ย้อนกลับไป ปีที่แล้วเนี่ย ตอนที่น้องยังมีชีวิตอยู่เนี่ยสงกรานต์แม่พาน้องไปเที่ยวไหนอะคะ
เที่ยวที่พญาเต่าเนาะ
อืม
ไปที่พญาเต่าค่ะ มันก็จะเป็น ที่น้ำพุงมันจะมีแพอยู่ค่ะ เป็นแพ แต่เราก็ไม่ได้ลงไปที่แพ ด้วยความที่ว่าน้องตัวเล็กก็ไม่ได้ให้น้องลงน้ำ
อืม อืมคือพาไปเที่ยวเฉย
เออ พาไปเที่ยว พาไปดูว่าคนเขาเล่นสงกรานต์กัน เขาเล่นน้ำกันมันเป็นยังไง
ๆอืมน้องชอบไหมคะแม่
ชอบค่ะอ้อ
อืม
พ่อพาน้องลงไปอยู่นะ ไปตรงตื้นๆน่ะ แล้วเขาก็มีห่วงยางให้
อืม อ
เราก็เช่าห่วงยางไปเล่นนิดหน่อย
ืม
เพราะกลัวปลิง
อืมคืออยู่ริมริม
ค่ะใช่
ริมริมน้ำ
น้ำมันก็จะขุ่นก็ขึ้นมา
อืมน้องชอบไหมคะ
ชอบ ชอบเล่นน้ำมาก
อ๋อ
เพราะ
เห็น
ไม่ค่อยเที่ยว
อืม
เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนกัน
อืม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 เป็นสงกรานต์ปีแรกของน้อง
ใช่ค่ะ สงกรานต์ปีแรก
อืม แม่คะแล้วช่วงสงกรานต์ปีที่แล้วเราได้มีการแบบนอกจากไปที่เต่างอยแล้วมีการซื้อปืนฉีดน้ำซื้ออะไรให้น้องเล่นแบบว่าตามเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็มีนะ มีนะ
อา
เออ คือพี่ๆก็ได้กัน น้องก็ได้ต้องได้ปืนฉีดน้ำอันเล็ก
อืม ชอบไหมคะเขาตื่นเต้นไหม
ชอบแต่ยิงไม่ออกเพราะว่านิ้วเขายังไม่แข็ง
อา
กดน้ำไม่ออก
ชอบเล่นอยู่
ชอบเล่น อยากเล่นแหละ อยากยิงน้ำ
อา อืม
แต่นิ้วไม่แข็งพอ
อืมแต่ชมพู่จะชอบเล่นน้ำ
ใช่ ชอบเล่นน้ำ
อา
แล้วอย่างแช่ในกะละมังก็นานจนพอใจ
อืม อืมๆๆอย่างพอมันมาถึงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ คิดถึงไหมคะคิดถึงภาพวันเก่าๆที่ได้พาลูกไปเที่ยวไหม
โอ้ไม่อยากจะไปตรงนั้นอีกเลย
อืม อืม มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ข้างในเนาะแม่เนาะ
อืม อธิบายยาก
อาอืม ช่วงนี้ฝันถึงน้องไหมคะ
บ่อย
อืม
แทบทุกวัน
อืม ส่วนใหญ่ฝันว่ายังไงคะแม่
ฝันเห็นแต่ น้องไม่สบตานะ ทุกครั้งที่ฝันเห็นคือ เขาอยู่ใกล้ๆอยู่กับเราแหละ แต่น้องไม่สบตา เหมือนว่าเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ด้วย
อืม
หรือไม่สนใจอะไรประมาณนี้
อืม
คือเขาก็เล่นปกติ แต่ไม่สบตา
อืม อืม
รู้สึกเหมือนว่าเขาน่าจะไม่รู้ว่าเรายืนอยู่ใกล้ๆหรือว่าอยู่ใกล้ๆเขา
อืม
เขาก็เล่นปกติ
มีความสุขปกติ
อ่าใช่
อา
แต่เหมือนว่าเขาไม่ได้รู้ว่าเราอยู่ตรงนั้นด้วย
อืม
เหมือนอยู่กันคนละโลก
อืมๆๆๆซึ่งน้องอาจจะไปสบายแล้วโดยที่
อืม
ไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกับเราไม่คิดแบบนั้น
แต่เหมือนว่าเขามีความสุขอยู่นะ
อา อืมอืมเวลาฝันตอนกลางคืนนี่เรา ตื่นเช้ามาเรารู้สึกยังไงไหมคะแม่
ส่วนมากแล้วฝันแล้วจะตื่นเลย
อา อืม ก็ทำให้ยังคิดถึงน้องอยู่ตลอด
ใช่
อืม แม่คะแล้วในส่วนของ ความคืบหน้าทางคดีมันจะครบ1ปีในเดือนหน้าแล้วอะเนาะ
อืม
เออแม่ได้มีการสอบถามความคืบหน้าไปทางตำรวจหรือว่าตำรวจได้มีการแจ้งความคืบหน้าทางคดีอะไรให้แม่ทราบเพิ่มเติมไหมอะคะ
มีค่ะ
อืม
คือที่ผ่านมาก็มีเรื่อยๆนะ จะถือว่าตลอดเลยก็ได้ตลอดระยะเวลาเลยก็ได้
อืม
ถึงใครใครเขาจะมองว่าเงียบแต่สำหรับแม่แล้วรู้สึกว่ามัน ก็ ตำรวจก็ติดต่อมาอยู่ตลอดนะ
อืม
มากบ้างน้อยบ้างแต่ก็บอกกัน
ค่ะ
ว่าถึงไหนแล้วอะไรยังไงบ้างก็บอกกัน
อืม ค่ะขออนุญาตถามนะแม่เนาะพอมันจะครบ1ปีแล้วเนี่ยใจเราแป้วมั่งไหมคะหรือว่า เรายังมีความหวังอยู่
ก็มี เผื่อใจไว้บ้างนะเราก็ต้องเผื่อใจไว้ทุกอย่างเลย
อืม อืม
คือก็ยอมรับว่า ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นที่มันไม่ตรงกับที่เราหวัง เราต้องเผื่อใจไว้แล้วนะห้ามผิดหวังมากแล้วก็อย่าหวังมาก
อืม
แต่ก็ยังหวังแหละแต่อย่าหวังมาก
อืม อืมอืม
เพราะว่าอย่างน้อยคือเราเป็นแค่คนรอคนทำงานคือตำรวจเราควรให้กำลังใจเขา
อืม แต่ก็ยังเชื่อมั่น
ใช่
อืม
เพราะว่าความหวังแรกของเราคือตั้งแต่ลูกหายคือเราต้องไปแจ้งตำรวจเพราะหวังว่าเขาจะช่วยเรา
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังหวังทุกวัน
อืมอืม